สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Aceracer กันอีกเช่นเคยนะครับผม M4BILLS วันนี้ก็ได้เวลามารีวิวรถเจ้าคันใหม่แล้วนะครับเป็นสาย balance นั่นเองนะเจ้า Hidden Hunter นั่นเองนะไปเดี๋ยวผมพาไปดูที่ Ultimate ของเขากันก่อนนะครับเข้ามาเลยตัวนี้นะครับ Hidden Hunter จะอยู่ในระดับ Legendary นะครับ Low Balancer นะครับก็คือเป็นสาย balance นั่นเองนะแล้วก็เลเวลรถจะอยู่ที่ เลเวลสิบนะครับค่าความชำนาญผมเล่นไปนิดหน่อยนะที่เลเวลหกนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูที่ Ultimate ของเขานะครับ Surprise Trap นะ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ตัวนี้นะครับ เร่งความเร็ว อันตัวนี้เขาจะเร่งความเร็วแล้วก็ทำการวาง trap นะครับ วางกับดักทั้งหมดที่ยังไม่ได้วางบนสนามนะเอออันนี้คือ คำอธิบายแรกนะครับแล้วก็ต่อมา ทีเด็ดของเขาจะเป็นการวาง trap นะครับเจ้าคันนี้คือดูนะครับ <laughs> ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมจะอ่านไปทีละกับดักนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ ในส่วนแรกนะครับตัวนี้นะครับ trap เมื่อศัตรูทั้งหมดใช้เทอร์โบครบสิบครั้งนะครับเพิ่มความเร็วบวกหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงสูงสุดที่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่าต่อมาเลยอันที่สองนะครับอันนี้เป็น เมื่อศัตรูใช้ไนโตรครบสิบสองครั้งนะครับรวมทั้งหมดนะจะชาร์จตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมประมาณนี้ต่อมานะครับอันที่สามนะ ตัวนี้เมื่อศัตรูทั้งหมดใช้ ulti รวมกันนะครับ แปดครั้งศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดจะถอยหลังนะครับกลับ กลับถอยหลังนะสี่สิบเมตรนะครับ อืมประมาณนี้เลยอันนี้ที่สามนะต่อมานะครับตัวนี้จะปลดล็อกที่เลเวลแปดนะ ตัวนี้นะครับเมื่อถูกเอฟเฟกต์ก่อกวนนะครับจะลบ buff ให้เพื่อนร่วมทีมนะ อืมง่ายๆเลย ปลดล็อกที่เลเวลแปดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเป็น passive นะครับปลดล็อกที่เลเวลสิบนะครับ เริ่มเกมจะทำการล่องหนนะครับเป็นระยะเวลาห้าวินาทีแล้วก็ จะใช้ trap นะครับอันที่เราอ่านไปที่เลเวลแปดนะครับที่มันปลดล็อกมานะจะทำงานหลังห้าวินาทีนะครับประมาณนี้เลย อ่าแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ passive อีกตัวนะครับ passive ของเจ้ารถคันนี้นะจะทำให้เรามองเห็น อ่าข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น nitro หรือ ultimate ของเขานะครับ อันนี้จะแสดงอยู่ที่ซ้ายบนนะครับ ตรงด้านข้างชื่อนะ อ่าต่อมานะครับ ไปดูที่ nitro กันดีกว่า ผมใช้อยู่หลายแบบมากเลยนะสองคูณสอง หนึ่งคูณหก สามคูณสอง สองคูณสามนะครับ แล้วแต่ด่านนะ เออ อันนี้คือใช้ได้ตามสะดวกเลยนะ เออ แต่ที่ใช้บ่อยๆจะเป็นสามคูณสองนะครับ เดี๋ยวพามาดูที่เลเวลรถกันกันก่อนดีกว่านะ ที่เลเวลแปดนะครับ ตัวนี้จะ ปลดล็อกการเก็บชาร์จได้สองชาร์จนะครับ แล้วก็ปลดล็อก passive นะ ที่เลเวลเก้าตัวนี้ก็บวกความเร็วเป็น ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ultimate ของเขานะ ที่เลเวลสิบนะครับ นี่ทีเด็ด ตัวนี้นะครับ ปลดล็อก passive ที่ผมอธิบายไปตอนแรกนะ คือแนะนำการเล่นก็คือแนะนำว่าถ้าเป็นเลเวลสิบได้ก็ค่อนข้างดีนะครับ เออ จะได้แบบความเร็วด้วยแล้วก็ปลดล็อก passive ให้ครบนะครับ ประมาณนี้ มาดูในส่วนของ อี ซี ยู กันก่อนดีกว่านะครับ ผมจะมีอยู่หลายแบบมากเลยนะ อ่า นี่ อันนี้คือเป็นแบบเน้น speed ล้วนๆเลยนะ เป็นโมเมนตัมสอง Team Spirit นะครับ ต่อมาตัวนี้ก็ใช้เป็น Advantage นะครับ เพิ่มความเร็วนะ เมื่อเราขึ้นนำนะครับ ต่อมาก็ Advantage เหมือนกันนะ ที่ผมเลือกใส่เพราะมันมี Super Charge ทั้งสองอันเลยนะ เออ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาผมใช้เป็นตัวนี้นะ Speeding นะครับ ก็คือตัวนี้เมื่อเราเริ่มเกมนะครับ เราจะได้ความเร็ว แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะเวลา สี่สิบ วินาทีนะ อันนี้คือเล่นกับด่านสั้นๆ ค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะ แกนก็เหมือนเดิมนะครับ Acceleration Core นะ อันนี้คือ เป็นแกนสำหรับสาย speed เลยนะ เมื่อเรากด Ultimate นะครับ จะได้ความเร็ว แปด วินาทีนะ ต่อมา อันนี้ก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมหมดเลยนะ แต่เปลี่ยนตัวเป็น Super Charge นะครับ เน้นเป็น Super Charge ส่วนใหญ่นะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็น Intense นะ ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พาไปดูที่อันที่สาม อันนี้ก็ค่อนข้างจะแปลกกว่าอันอื่นหน่อยนะ ก็คือ ส่วนมากก็เหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ตัว V Shift นะครับ เป็น Lightning Speed นะ ถ้าเราใช้ในตัวครบ สาม ครั้งจะบวก ความเร็ว สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถ stack ได้ สาม ครั้งนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิมหมดเลยนะ อ่ะ ประมาณนี้ โอเค หลังจากที่เราอธิบาย Ultimate Skill ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นในแรงกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเล่นได้ไหมนะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการรีวิวเจ้ารถ Hidden Hunter คันนี้นะ เป็นรถสาย balance ที่ <laughs> ผมว่าควรเก็บไว้เลยนะ อันนี้คือเป็นทั้ง speed เป็นทั้งสายก่อกวนได้ในคันเดียวนะ เออ ค่อนข้างจะดีมากเลยนะ ก็ใครที่อยากได้ก็ตอนนี้ก็มี กิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมเปิดกล่องตรงนี้นั่นเองนะ ผมเปิดไปทั้งหมด สองร้อยสาม นะ ได้ ค่อนข้างได้ยากนะ ที่เหลือก็คือไม่ได้ skin ไม่ได้อะไรเลยนะ แต่เจ้ารถคันนี้ผมค่อนข้าง ไม่ค่อยชอบ skin มันเท่าไหร่นะ ผมแบบเดิมๆสวยกว่านะ เออ ทรงมันดูดีกว่า skin ไม่เอานะ อันนี้คือประมาณแล้วก็ ชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะ เหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยนนะครับ เออ แล้วก็มีเศษแล้วก็บูปินนะ ประมาณนี้ โอเค ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการรีวิวเจ้า Hidden Hunter รถคันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบทุกคนเลยนะ ก็ มีอีกช่องทางการติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะครับ TikTok นะ ฝากเพื่อนๆไป ดูไปกด Subscribe กด Follow ให้กันด้วยนะครับ จะได้แบบมีเพื่อนเยอะๆนะ ก็ที่ M4BILLS นะครับ เหมือนกันกับช่องของเราเลย ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ